กลับมาสู่กับเรื่องของการเบลโดยทีมของทีมชื่อว่าปักกิ่งก่อนเลยปะทะเซี่ยงไฮ้เสือแบบครับ การประกันระหว่างกลุ่มแรกนะครับและกลุ่ม บี นะครับชนะเบลเยียมจังหวะลูกนี้ของจีนของปักกิ่งครับผมจังหวะลูกนี้ปักกิ่งเยอะมาก จังหวะปักกิ่งลูกนี้นะครับจังหวะลูกนี้นะครับแหมจังหวะลูกนี้ปักกิ่งเยอะมากนะครับแหมจังหวะลูกนี้ ยังไงมาแล้วจังหวะลูกนี้เพราะแบบเบนั้นชมคนชกรรมแหมผู้ชมตรงนี้จังหวะลูกนี้ผู้ชม จังหวะลูกนี้นะครับแหมจังหวะลูกนี้จังหวะที่จะลูกนี้ชกฟ้าลูกนี้มาก จังหวะลูกนี้นะครับจังหวะที่ไหนลูกนี้จังหวะที่ไหนผู้ชมจังหวะลูกนี้ผู้ชม จังหวะลูกนี้นะแหมจังหวะท่านผู้ชมเรื่องนี้ ผู้ประสานตรงไงผู้ประสานตรงนี้จังหวะผู้ประสานประตูนะผู้ชม
It's definitely two nil.
ผู้ประสานโดนจังหวะลูกนี้ทำไมประสานตู จังหวะผู้ประสานประตูลูกนี้จังหวะนี้ประสานตู จังหวะที่ผู้ประสานประตูลูกนี้จังหวะไงผู้ชมจังหวะผู้ประสานลูกนี้จังหวะลูกนี้
Excellent work being done here by the
จังหวะลูกนี้นะครับจังหวะลูกนี้ด้วยเอาละจังหวะที่ไหน จังหวะของทีมเรื่องนี้จังหวะทีมลูกนี้นะครับ จังหวะทีมลูกนี้นะครับจังหวะทีมลูกนี้จังหวะทีมลูกนี้ จังหวะลูกนี้นะครับแหมจังหวะลูกนี้ จังหวะลูกนี้แล้วผู้ชมหมดเวลาชมชีวิตที หมดเวลาชนะสิบเอ็ดต่อ